ดรออสตินคะผลกระทบจากการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้แน่นอนว่าเขาเขาตั้งขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยก็คงหลังจากนั้นก็คงมีการในเรื่องของการเจรจาว่าจะลดลงมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของภาษีของเราหรือว่าการที่เราจะนำเข้าสินค้าของเขามากขึ้นอะไรต่างๆแต่ถ้ามองตรงๆว่าเขาเก็บตรงๆแล้วก็ไม่มีการที่จะลดหย่อนให้เราเนี่ยผลกระทบต่อ จี ดี พี เนี่ยก็ค่อนข้างแรงจากเดิมที่เราเคยคาดว่า จี ดี พี ปีนี้จะโต สองจุดห้า เนี่ยจะกลายเป็นหดตัวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งออกจากที่เคยติดลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะกลายไปเป็นติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะต้องมีการลดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยอาจจะต้องลดแรงเลยนะฮะ อาจจะลดไปอีกเปอร์เซ็นต์ครึ่ง ปัจจุบันดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า เรื่องของภาพเศรษฐกิจจะค่อนข้างหดตัวค่อนข้างแรงครับผมครับ
ค่ะ ในแง่การค้าล่ะคะ เราจะต้องทำยังไง ควรจะประนีประนอมหรือเจรจาอย่างไร เพราะนี่คือเป็นการตอบโต้ที่เราก็เราเก็บภาษีเขาอ่า
เราเก็บภาษีเขาใช่
ค่ะ
รถยนต์รถยนต์เราก็เก็บประมาณ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เราจะสามารถที่จะไปเจรจากับเขาได้ว่าเราจะลดภาษีเขาให้หมดเลยนะแต่เขาก็ยังจะอ้างต่อว่าอ้าวแล้วคุณมีเรื่องของ
อืม
non tariff barrier หรือว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอย่างเช่นเรากีดกันหมูเนื้อแดงจากบ้านเขานะครับผมบอกว่าหมูเนื้อแดงนี่มีสารเร่งเนื้อแดงอะไรต่างๆก็อาจจะต้องเปิดตลาดตรงนี้ด้วยแล้วอาจจะมีการต้องไปนำเข้าในสินค้าของเขามากขึ้นนะครับฉะนั้นทางแก้ก็คือบูสต์เศรษฐกิจในประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ตัวที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาตินะครับผมซึ่งกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดว่าพร้อมจะเจรจาในฝั่งของกระทรวงการคลังก็อาจจะต้องหันมาพิจารณามาตรการที่ช่วยเหลือผู้ส่งออกหาทางเปิดตลาดที่อื่นๆซึ่งไม่ได้ง่ายแบงก์ชาติก็อย่างที่เรียนไปควรจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินฉุกเฉินแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยให้ครับผมครับ
อืม ค่ะ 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 โลกกำลังจะเจอกับภาวะสถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยไหมคะ เพราะว่าภาษีเรา โอ้โฮ ดู list ประเทศแล้วมันเกือบจะทั่วโลกไปหมดเลยอะค่ะที่เขาขึ้นภาษี
ครับ
มันปั่นป่วนขนาดนี้คิดว่าเศรษฐกิจโลกมีโอกาสจะใช้คำว่า recession ได้หรือยัง
ถ้าเราติดลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยที่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยโลกก็จะหดตัวใกล้ๆกันภาพนี้ก็จะค่อนข้างแรงในระดับใกล้เคียงกับตอนโควิดแต่มันมีกรณีที่เรียกว่าฝันร้ายคือยิ่งไปกว่านั้นอีกทุกประเทศเนี่ยตอบโต้คือเมื่อกี้นี้ที่ผมเรียนคุณอ๋อยไปใช่ไหมมัน
อืม นั่นคือเราเจรจาประนีประนอม
เราเจรจาเรายอมใช่เรายอมอีกทางหนึ่งคือเราไม่ยอมเพราะตอนนี้เนี่ยภาษีเฉลี่ยของอเมริกานะครับที่
อันนั้นดี อาๆ
Bloomberg Economics เขาคำนวณมาเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นมาสูงมากเพราะไปเก็บกับเขา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะบางบางประเทศอย่างกรณีของเวียดนามเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อเขาใช้อัตรานี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วประเทศอื่นขึ้นภาษีตอบโต้ด้วยอัตราที่ใกล้กันเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าเศรษฐกิจอาจจะติดลบเป็นระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆก็เป็นไปได้แล้วเงินเฟ้อขึ้นก็ทำให้ธนาคารกลางอาจจะลดดอกเบี้ยได้ยากขึ้นด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นความเสี่ยงครับผมครับ
อืม อา ค่ะ